สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ก็มาทำสวนเหมือนเดิม แต่สองคนนะฮะ อ่า ใช้เอ็นเบอร์สองจุดห้านะตัวนี้ อ่า เสียงมันจะไม่ดังเฟี้ยวเหมือนเบอร์สองนะ <laughs> ตัวนี้จะคล่องหน่อย เวียงสุดแขนนะ อ่าก็มีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะ จะให้ผมไปทำที่สระบุรี แต่พอผมตอบคอมเมนต์คอมเมนต์ก็หายไปเลย เออจะบอกเบอร์โทรติดต่อกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย สงสัยเขาไม่ให้คอมเมนต์หรือเปล่า ก็เลยจะเดี๋ยวจะถ่าย อ่าชื่อ Facebook อะไรของผมเบอร์โทรนะ เบอร์โทรของผมอ่าคุณป้าดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้อ่าก็ผมก็จะไปทำให้นะครับ คุณป้าท่านดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้ ก็เบอร์โทรผมก็ อ่า ศูนย์เก้าเก้า สี่หกห้า หกห้าสี่แปดครับผม เดี๋ยวจะมีอ่าเฟซนะเดี๋ยวจะดู เฟซมีทั้งเฟซทั้งไลน์แหละครับ ไลน์กับเบอร์นี้แหละก็ add เข้ามาเลย ตามเบอร์นี้ เดี๋ยวให้ดูหน้าเฟซนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าเฟซผมนะฮะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับหน้าเฟซ ธีรยุทธภักดีสิรินะครับ อ่าก็ add เข้ามาได้ เดี๋ยวให้ดูหน้าหน้าไลน์ผม อ่าก็ไลน์เบอร์นี้แหละ ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรแหละ นะ อ่าคุณป้าผมไปทำให้นะ แต่ก็ติดต่อกันโดยตรงไม่ได้ท่านคอมเมนต์มาแต่ใน YouTube พอเราตอบให้เบอร์โทรไปก็ อ่า คอมเมนต์จะเด้งหายไปเลย <laughs> ผมพยายามค้นหาอยู่โอ้สงสัยเขาปิดคอมเมนต์ผม นะ อ่าขออนุญาตอาจะออกชื่อได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็คุณป้านะแต่ก็ ไปเจอกันผมก็อยากไปเจอคุณป้าเหมือนกัน คุณป้าก็อยากให้ผมไปทำสวนให้นะแกอยู่สระบุรี ก็ ก็ไม่ไกลจากปากช่องแหละวันก่อนผมก็ไปแก่งคอยอยู่ไปทำที่แก่งคอยอยู่ แต่ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะจะเรียกใช้บริการก็ได้นะครับ เอ่อเอ่อถือว่าไปเช้าเย็นกลับผมพอพอไปได้อยู่ ถ้าค้างคืนจะไม่สะดวกนะครับ คือผมก็ออกเช้าหน่อย กลับเย็นหน่อยไม่เป็นไร ใจดีผมก็ต้องไปดูเนื้อที่ก่อนว่าจะใช้คนแบบไหนใช้เครื่องมือแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ เรื่องงานนะอ่าเรื่องงานผมไม่เกี่ยงนะฮะ <laughs> คือพาลูก พาลูกทำ พาลูกพาหลาน ก็คือ มันเป็นอาชีพที่เราทำนะฮะ ก็ ผมก็ทำงานนี้มาก็ ยี่สิบกว่าปีกับสามสิบปีแล้วนะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวลูกชายลูกสะใภ้เขาก็จะมาเป่าแล้วก็กวาด สองคนนี้เขาก็ตัดนะ ลูกชายผมสองคนนี่ คนนี้เขามีเมียแล้วแต่คนเล็ก อีกคนยังไม่มียังไม่ได้แต่งงานนะ ปลดทหารมาได้สองปีแล้วก็ยังก็ยังไม่มีเงินบวชให้เลย ก็พาทำงานอย่างนี้แหละ อ่าจะเดือดบวชปีนี้ก็มี อ่าจำเป็นต้องใช้เงินอีก เปรียบผมก็เหมือนกับหาเช้ากินค่ำนั่นแหละครับ เช้าก็ออกไปทำงานเย็นก็กลับบ้านอะไรเงี้ยพาลูกพาเต้าไปทำงาน ค่าใช้จ่ายเราเราก็มี ใช้จ่ายก็ เดือนนึงก็หลายตังค์ครับ ผมก็เริ่มจากศูนย์มาครับ พ่อแม่ก็ไม่ได้ให้ให้ได้อะไรคือ ไม่มีอะไรให้ <laughs> ผมก็เริ่มจากศูนย์ มาด้วยตัวเอง ตรงนี้จะกี่หลัง ชุมนี้ห้าหลังฮะ ล็อกนี้จะเป็นห้าหลัง ก็ อากาศไอ้หน้าหนาวนี้หญ้าไม่ยาวเนี่ยพอตัดตัดได้ดีเลยได้ได้สวย แล้วคนตัดตัดก็ไม่ลำบากไง แต่สบายสบาย เป็นสองจุดห้า ถ้าเบอร์สองยิ่งสบายกว่านี้อีกจะคมนะ อันนี้จะทื่อหน่อย อันนี้สองจุดห้า เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่อง เขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ คุณป้าเห็นก็เบอร์โทรให้แล้วนะครับคุณป้า อ่า ขออนุญาตออกชื่อแล้วกันคุณป้าพาทำนั่นแหละครับ